หมอปลายเปิดดวงวันเกิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เกิดวันไหนได้โชคลาภมาบ่อย เตือนแรงคนเกิดวันไหนบ้าง กอล์ฟ เบญจพลเผยคลิปหมอปลายพรายกระซิบเตือนแรงใครที่เกิดวันนี้ หมอปลายเปิดดวงวันเกิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แบบละเอียดครบ เจ็ด วัน ในรายการคุยเล่นเน้นจริง โดยหมอปลายค่ะก็ได้ทำนายดวงในช่วงไตรมาสแรกใน สามถึงสี่ เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก่อนสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดวงตามวันเกิดมีดังนี้ คนที่เกิดวันจันทร์ โชคลาภมาจากห้องประชุมหรือห้องที่คุยกันจบเบ็ดเสร็จได้ข้อตกลงแล้ว ระวังในการเดินทางทางน้ำ ทางน้ำไม่ค่อยปลอดภัย ถ้าจำเป็นชูชีพต้องใช้ได้ เรือข้ามฟากห้ามเบียด ส่วนคำแนะนำให้ไหว้พระศิวะ พระนารายณ์ คุมเรื่องน้ำ หาแหวนเนื้อเงินใส่ที่นิ้วชี้ข้างซ้าย เลี่ยงใส่เสื้อผ้าสีดำล้วน ห้ามกินอาหารที่งานศพ สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร การเงินได้มาจากทางไกลหรือต่างจังหวัด ความอันตรายเกิดจากเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่วุ่นวาย คนทะเลาะกัน ระวังอย่าไปที่อโคจร ระวังเรื่องข้อเท้า รองเท้า หรือเท้าพลิกแล้วเจ็บ แนะนำให้ไหว้พระแม่ทุรคา ป้องกันคนเข้ามาทำร้าย พระกฤษณะเด่นเรื่องมิตรภาพ หาเงินได้ตลอด ใส่แหวนที่นิ้วชี้ข้างขวา สีรมดำ ทอง โรสโกล แนะให้เปลี่ยนรูปลักษณ์ทรงผมกับการแต่งตัวรับพลังใหม่ๆ ต่อมาคนที่เกิดวันพุธกลางคืน โชคลาภมาจากต้นไม้ใบหญ้า แม่ตะเคียน แม่ตานี ต้นไม้รุกขเทวดา พระที่ทำมาจากไม้ พระที่อยู่ตามป่าเขา เซียมซีจากไม้ ความรักระวังเรื่องมีบุคคลอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ ต้องควบคุมตัวเอง แนะนำให้ใส่บาตรแบงค์ยี่สิบ ข้าว น้ำ ย้ำต้องใส่ในบาตร อย่าใส่จาน ใส่บาตรในสามเดือนแรกอย่างน้อยแปดครั้ง พร้อมทั้งกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร ช่วยผู้ใหญ่คนใกล้ตัวที่จะป่วยหนัก ช่วยเรื่องการเงิน ช่วยเรื่องการเฟื่องฟู สิ่งที่ห้ามเลยและต้องระวังคือ การปีนที่สูง ตัดต้นไม้ อยู่ใกล้เลื่อย ของมีคม ใบมีด มีเกณฑ์เจ็บตัวจากของมีคม ตกจากที่สูง และต้องมีสติ แนะนำให้สวดบทพาหุง แนะนำให้ไหว้พญานาคสีเขียวและสีดำ เสริมเรื่องการเงิน บูชาพระปางนาคปก และไม่ควรใส่เสื้อผ้าสีเขียวเข้ม สีน้ำเงินเข้ม และสีเหลือง ต่อมาคนที่เกิดวันพุธกลางวัน ระวังขึ้นรถมากกว่าสี่ล้อนำอุบัติเหตุมาให้ ดูแลความคิดก่อนนอน ครึ่งปีแรกให้นั่งสมาธิ สวดมนต์บ้าง ศาลเจ้าสีแดง ศาลเจ้าพ่อเสือ ไปไหว้พระขอพรได้ ของเสริมดวงสีเงิน สีขาว สีเทา เสื้อผ้า เครื่องประดับได้หมด ห้ามทำผมโทนแดง ม่วง และส้ม ต่อมาคนที่เกิดวันพฤหัสบดี โชคลาภมาบ่อยในช่วงครึ่งปีแรก มาจากพระพุทธรูปในโบสถ์ ของที่มีสีทองจะนำโชค ระวังเรื่องดวงตา กระหม่อม หัว มึนอึนเลือดไม่เดิน คุมเรื่องอาหารการนอนให้ดี ทำงานหรือโฟกัสอะไรนานเกินไป ต้องเบรกบ้าง อย่าออกกำลังกายหนัก มีเกณฑ์กล้ามเนื้อฉีกขาดและอักเสบ ให้ไปไหว้องค์เทพพระพรหม ขอความราบรื่น ต่อมาคนที่เกิดวันศุกร์ ทำงานกับชาวต่างชาติจะดีมาก โชคลาภก็อยู่ทางไกล ระวังคิดว่าตัวเองป่วย คิดว่าทำไม่ได้ ท้อแท้ ทั้งที่ตัวเองเก่งมากๆ ถ้าเหนื่อยให้หยุดชาร์จพลังให้กับตัวเอง ลดพลังลบ ระวังความน้อยใจ แนะนำให้สวดมนต์บทยอดพระกันไตรปิฎก เสริมพลังบวก ใส่กำไลสีเงินหรือสีทองที่ข้อมือจะกระตุ้นกำลัง สีที่ต้องห้ามคือสีขาว สีดำ สีเทา และสีน้ำตาล แนะนำให้ไหว้พระแม่ลักษมีหรือไหว้พระอาทิตย์ ยกมือไหว้ขอพลังได้ในช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกา เน้นในเรื่องของการรักษาโรค เสริมพลังค้าขาย ส่วนพระอาทิตย์กำลังตกดินจะเสริมเรื่องความรัก เสน่ห์ เมตตามหานิยม ความสงบสุข ขอได้ทุกที่ ต่อมาคนที่เกิดวันเสาร์ การเดินทางท่องเที่ยว เดินทางต่างถิ่น มีการโยกย้ายไปในที่ที่ดีกว่า เรื่องที่อยู่อาศัย เปลี่ยนที่นอนดวงดี มีโชคลาภ เปลี่ยนปลอกหมอนเหมือนเปลี่ยนที่นอน ระวังช่องท้อง มดลูก ส่วนของผู้ชายระวังเรื่องท้องช่วงล่าง โรคกระเพาะ กรดไหลย้อน ช่วงสามเดือนแรกของปีจะต้องตรวจสุขภาพบริเวณนั้น ไม่เป็นหรือรักษาแล้วก็ต้องตรวจเพื่อแก้ดวง เจ้ากรรมนายเวรจะเล็งเรื่องนี้ทำบุญให้เน้นยาแก้ปวด โรคกระเพาะ แก้ท้องเสีย ระวังกลิ่นปากและคำพูด อยู่ดีๆก็พูดกระแทกให้คนตีกัน หรือปัญหาช่องปาก หรือพูดแล้วคนไม่อยากฟัง พูดให้น้อยและมีสติให้มาก แนะนำให้สวดมนต์บทกรณียเมตตสูตร ทำให้เทพรักคนรัก บูชาน้ำส้ม มะพร้าวเป็นลูกกับเทพกวนอู ใส่แหวนนิ้วก้อยข้างซ้าย คนจะเมตตาเอ็นดู ต่อมาคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องดีๆมาจากน้ำ ภูเขา ให้ไปเที่ยวข้ามเกาะ ภูเขา ระวังเรื่องกระเพาะ กระเพาะปัสสาวะ อั้นฉี่ กินไม่ตรงเวลา ปวดท้อง แสบท้อง เซนส์เปิดเดินทางต่างจังหวัดต่างประเทศ เชื่อเซนส์ตัวเอง เปิดห้องพักรู้สึกไม่ดีให้เปลี่ยนห้องเลย อย่าฝืน เพราะมีสิทธิ์ดวงตก และระวังเรื่องคนยืมเงินด้วย เสริมดวงด้วยสร้อยที่เป็นห่วงสีเงิน โลหะ ใครใส่หยกให้ถอดออกก่อนปีนี้ เพราะไม่ดีกับมดลูก สวดคาถาพระบารมีสามสิบทิศ ไหว้อาแปะโรงสี เทพผู้ชายมีหนวดยาวๆ รอห้าก็ได้ สีที่ต้องห้ามปีนี้คือสีเหลืองและสีเขียวอ่อน สำหรับเรื่องนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ และสำหรับเรื่องราวที่ได้กล่าวมาข้างต้นทั้งหมดนี้ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากท่านผู้ชมท่านไหนมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ และขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบ หากไม่เป็นการเสียเวลาฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครอบครัวคนอ่านข่าวด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ